สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ JPMorgan ซึ่งเป็นผู้ค้าทองคำแท่งรายใหญ่ที่สุดของโลก เป็นหนึ่งในสถาบันการเงินที่ประกาศแผนส่งมอบทองคำแท่ง ตามสัญญาซื้อขายในตลาด COMEX ของ ซี เอ็ม อี Group ซึ่งจะครบกำหนดในเดือนนี้ โดยใบแจ้งการส่งมอบมีปริมาณรวมทั้งสิ้น สามสิบ ล้านทรอยออนซ์ นับเป็นปริมาณการส่งมอบที่มากเป็นอันดับสองในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ความกังวลเกี่ยวกับการบังคับใช้มาตรการภาษีนำเข้าที่อาจเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ ส่งผลให้ราคาทองคำล่วงหน้าในตลาด COMEX พุ่งสูงกว่าราคาในตลาดลอนดอน ขณะที่ราคาสปอตทำสถิติสูงสุดใหม่ในสัปดาห์นี้ ส่วนต่างราคาที่เพิ่มขึ้นในตลาด COMEX เปิดโอกาสให้ธนาคารขนาดใหญ่ที่มีศักยภาพในการขนส่งทองคำแท่งระหว่างศูนย์กลางการค้าสำคัญ สามารถทำกำไรจากส่วนต่างได้ ปรากฏการณ์ความแตกต่างของราคาลักษณะเดียวกันนี้ยังเกิดขึ้นในสัญญา COMEX อื่นๆ และส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นอย่างมากได้ส่งผลให้ผู้ค้าเริ่มขนส่งเงินทางอากาศเข้าสู่สหรัฐ ซึ่งโดยปกติแล้วโลหะมีค่าชนิดนี้มีราคาต่ำและน้ำหนักมากเกินกว่าจะคุ้มค่ากับการขนส่งทางอากาศโดยผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมระบุว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าว แม้ว่าในแต่ละวันจะมีการซื้อขายทองคำในตลาด COMEX หลายล้านออนซ์ แต่โดยปกติแล้วมีเพียงส่วนน้อยที่มีการส่งมอบทองคำจริง เนื่องจากสถานะการซื้อส่วนใหญ่จะถูกต่ออายุหรือปิดสถานะก่อนครบกำหนด ตลาดแห่งนี้มักถูกใช้เพื่อป้องกันความเสี่ยงในตลาดลอนดอน ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าที่ใหญ่ที่สุดโดยธนาคารต่างๆจะชดเชยสถานะซื้อด้วยสถานะขายแบบกระดาษในนิวยอร์ก แต่อย่างไรก็ตามค่ะ นับตั้งแต่วันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ปริมาณทองคำในคลังของตลาดได้เพิ่มขึ้นถึง สิบสาม ล้านออนซ์ คิดเป็นมูลค่าประมาณ สามสิบแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ไปต่อกันที่จีนค่ะ ที่สื่อต่างประเทศรายงานว่ากองทัพจีนกำลังเร่งก่อสร้างศูนย์บัญชาการทหารขนาดใหญ่ในฝั่งตะวันตกของกรุงปักกิ่ง โดยหน่วยข่าวกรองสหรัฐเชื่อว่าจะเป็นศูนย์บัญชาการยามสงครามที่มีขนาดใหญ่กว่าเพนตากอนถึง สิบ เท่า และจะเป็นศูนย์บัญชาการทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยจากภาพถ่ายดาวเทียมที่ Financial Times ได้รับ และอยู่ระหว่างการตรวจสอบโดยหน่วยข่าวกรองสหรัฐ แสดงให้เห็นถึงพื้นที่ก่อสร้างประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เอเคอร์ ห่างจากใจกลางกรุงปักกิ่งไปทางตะวันตกเฉียงใต้ สามสิบ กิโลเมตร โดยมีการขุดหลุมลึกจำนวนมาก ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารประเมินว่าจะเป็นที่ตั้งของบังเกอร์ขนาดใหญ่ที่แข็งแกร่ง สำหรับป้องกันผู้นำทางทหารของจีนยามเกิดความขัดแย้ง รวมถึงสงครามนิวเคลียร์ แหล่งข่าวระบุว่าการก่อสร้างครั้งใหญ่เริ่มขึ้นกลางปีที่แล้วค่ะ โดยนักวิเคราะห์ข่าวกรองบางคนเรียกโครงการนี้ว่าเมืองทหารปักกิ่ง ความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้น ขณะที่กองทัพปลดแอกประชาชนจีนหรือ พี แอล เอ กำลังพัฒนาอาวุธและโครงการใหม่ๆ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนวันครบรอบร้อยปีของกองกำลังในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นอกจากนี้หน่วยข่าวกรองสหรัฐก็ยังเปิดเผยว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้สั่งการให้ พี แอล เอ พัฒนาขีดความสามารถเพื่อโจมตีไต้หวันให้แล้วเสร็จภายในปีดังกล่าวด้วยค่ะ ขณะที่นักวิจัยด้านจีนที่คุ้นเคยกับภาพถ่ายระบุว่าสถานที่ดังกล่าวมีลักษณะทั้งหมดของสถานที่ทหารที่มีความอ่อนไหว รวมถึงคอนกรีตเสริมเหล็กหนาพิเศษและอุโมงค์ใต้ดินลึกโดยมีขนาดใหญ่กว่าเพนตากอนถึงสิบเท่าสะท้อนความทะเยอทะยานของสีจิ้นผิงที่ต้องการแซงหน้าสหรัฐและจะทำหน้าที่เป็นบังเกอร์วันสิ้นโลกสำหรับกองทัพจีนที่มีความซับซ้อนและทันสมัยมากขึ้นค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะที่พอล กอนเชรอฟนักวิเคราะห์การเงินอาวุโส ระบุว่าการประกาศนโยบายสู่มหาอำนาจคริปโตของทรัมป์อาจเป็นเพียงการโอ้อวดเท่านั้นเนื่องจากในฐานะประธานาธิบดีสหรัฐบทบาทหลักคือการกำกับดูแลความน่าเชื่อถือการใช้งานและการควบคุมสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐไม่ใช่สกุลเงินดิจิทัลที่ไม่มีตัวกลาง กอนชารอฟระบุว่าหากรัฐบาลสหรัฐพยายามเข้าควบคุมสกุลเงินดิจิทัลอย่างเบ็ดเสร็จจะขัดกับหลักการพื้นฐานของคริปโตเคอเรนซีที่ไม่ต้องพึ่งพาตัวกลางส่งผลให้โอกาสที่จะเกิดสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางหรือ ซี บี ดี ซี ในรูปแบบดอลลาร์สหรัฐในเร็วๆนี้มีน้อยมาก อย่างไรก็ตามรัฐบาลสหรัฐก็ยังสามารถถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลเป็นส่วนหนึ่งของทุนสำรองได้หากมีการออกกฎหมายรองรับและได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาแต่การผ่อนปรนกฎระเบียบด้านคริปโตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นภายใต้การนำของทรัมป์นั้นมีความเสี่ยงเพราะยังขาดความชัดเจนว่าจะควบคุมอะไรบ้างซึ่งความไม่แน่นอนนี้จะส่งผลให้ตลาดเกิดความผันผวนค่ะ ไปต่อกันที่การขับเคี่ยวและแข่งขันด้านเทคโนโลยีระหว่างจีนกับสหรัฐค่ะที่นอกจากโมเดล DeepSeek เอ ไอ ที่เพิ่งเปิดตัวของจีนจะสามารถแข่งขันกับ ChatGPT ของสหรัฐได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ามากก็มีอีกหลายเทคโนโลยีด้วยกันที่จีนเองก็ขับเคี่ยวกับสหรัฐได้อย่างไม่แพ้ใครอย่างเช่นอวกาศก็คือเรื่องของยานฉางเอ๋อหกที่ไปเก็บตัวอย่างได้สำเร็จเป็นครั้งแรกจากด้านไกลของดวงจันทร์ค่ะ สอง คือคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่ในปี สองพันยี่สิบ จิ๋วจางของจีนกลายเป็นคอมพิวเตอร์ควอนตัมโฟโตนิกเครื่องแรกที่บรรลุอำนาจสูงสุดของควอนตัมการสื่อสารควอนตัมจีนก็เปิดตัวดาวเทียมสื่อสารควอนตัมดวงแรกของโลกที่มีชื่อว่า Micius ในปี สองพันสิบหก ขณะที่ด้านหุ่นยนต์ก็มี Unitree โก ทู ของจีนที่พัฒนาขึ้น สี่ เท่า และหุ่นยนต์ Humanoid จี วัน ก็ผลักดันความเป็นผู้นำด้านวิทยาการหุ่นยนต์ระดับโลกโทรคมนาคมมี ซี ที อี และหัวเว่ยซึ่งทำให้จีนเป็นผู้นำด้าน ห้าจี รถไฟความเร็วสูงที่มีระยะทางยาวกว่า สี่หมื่น กิโลเมตร ทำให้จีนมีเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงยาวที่สุดในโลก และโดรนเองก็มีบริษัทจีนอย่าง ดี เจ ไอ ที่ครองตลาด ยู เอ วี ด้วยโดรนที่ราคาถูกและแพร่กระจายไปทั่วโลกค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ De-dollarization ค่ะ ที่ บริกส์ เองพยายามปลดดอลลาร์สหรัฐอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญก็ระบุว่าอีกด้านหนึ่งการสำรองเงินดอลลาร์สหรัฐเองก็อาจใกล้ยุติลงด้วยตัวเอง แม้ว่าสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจะอยู่ที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์แต่นักเศรษฐศาสตร์ได้ตั้งข้อสังเกตว่าในระยะยาวสถานการณ์ต่างๆดูเหมือนจะไม่สู้ดีนัก นักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญที่รวมตัวกันในการประชุม World Economic Forum ที่ Davos สวิตเซอร์แลนด์ พร้อมๆกับที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกำลังเข้ารับตำแหน่ง ระบุว่าสหรัฐจะเป็นเมืองหลวงของโลก ทั้งในด้านปัญญาประดิษฐ์และสกุลเงินดิจิทัล ความพยายามเหล่านี้อาจประสบผลสำเร็จ แต่ขณะเดียวกันสหรัฐก็กำลังสูญเสียพื้นที่อย่างชัดเจนในการถือดอลลาร์สหรัฐเป็นสกุลเงินของโลกความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เกี่ยวกับดอลลาร์สหรัฐเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะ หลังจากบริกส์ยังคงแสวงหาวิธีส่งเสริมสกุลเงินท้องถิ่นในการค้า ซึ่งสิ่งนี้ทำให้ทรัมป์ไม่พอใจมากขึ้นเพื่อเป็นการตอบโต้ ทรัมป์ขู่ว่าจะขึ้นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถึงกับหารือถึงการสร้างบริการรายได้ภายนอกอีกด้านหนึ่งแม้ว่าดอลลาร์สหรัฐจะเป็นสกุลเงินสำรองของโลกมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ไม่มีอะไรคงเดิมไปได้ตลอด ปัจจุบันท่ามกลางการดำเนินการของบริกส์และภูมิภาคอื่นๆต่อสกุลเงินดังกล่าว นักเศรษฐศาสตร์เตือนว่าวันเวลาของดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินสำรองของโลกกำลังจะหมดลง ในการประชุม World Economic Forum ล่าสุด ภายใต้ชื่อ State of Play ยู เอส Dollar คณะผู้เชี่ยวชาญได้หารือเกี่ยวกับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ที่แม้ว่าพวกเขาจะระบุว่าสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจะยังคงเป็นสกุลเงินสำรองของโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แต่สิ่งนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไม่ต้องสงสัย เนื่องจากสิทธิพิเศษเกินควรที่สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีอยู่ค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ